สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับหมอลำพาไปเพลิน Channel กันอีกแล้วครับท่าน วันนี้นะครับอยู่กันที่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร และเรื่องราวในวันนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยเขาก็มีข่าวอัปเดต เกี่ยวกับเรื่องของศิลปินดลธนาดลนะฮะ เป็นศิลปินที่ตอนนี้ยอดวิวกำลังขึ้นเลยนะครับ กับเพลงย่านหมากัดหมูนะ หมอลำเสียงวิหคโดยดลธนาดลเนี่ย ทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะเขาก็แจ้งว่าน้องดลเนี่ยชวนฟังเพลงใหม่ม่วนๆย่านหมากัดหมู ในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนนะครับ เวลา 4 โมงทางช่อง 9 กดเลยนะครับ กด 30 ตกมันบันเทิงครับผมนะ ยังไงก็ยกโขยงกันมาเมาส์เลยนะ แล้วก็มาขยี้ตีแผ่ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ เปิดฟลอร์เขย่าคอลูกทุ่งหมอลำเสียงวิหคไปเลยนะครับ น้องดลธนาดลเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็ล่าสุดเลยนะฮะเขาก็ออกมาขอโทษนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางศิลปินที่เขาต้องเจออยู่แล้วนะ น้องดลเนี่ยกล่าวว่าขอโทษพี่ๆแม่ๆหน้าเวทีนำเด้อครับผมหมากัดหมูขึ้นก่อนดนตรีครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะ จะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีข้อผิดพลาดได้หมด เป็นเรื่องเล็กๆ เป็นกิมมิคเล็กๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ จะบอกว่าบางคนเนี่ยจับไมค์ครั้งแรก ตื่นไมค์อันนี้หมายถึงว่าคนที่ออกซิงเกิลแรกนะ ตื่นไมค์เลยครับ ว่าจะร้องยังไง ตื่นเต้น เพลงของตัวเองครั้งแรก จะร้องออกมาแล้วจะประทับใจคนดูหรือเปล่า เวลาร้องออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะให้ผิดพลาดน้อยที่สุดได้ขนาดไหน แล้วมันจะออกมาดีหรือเปล่า มันเกิดจากความประหม่าครับ มันเกิดจากการที่เราตื่นเต้น และมันเกิดจากเพลงของเราเนี่ยไม่ได้เอาไปร้องแบบซ้ำๆบ่อยๆ มันก็เลยยังไม่ชินนะครับ แต่ถ้าน้องดลร้องเพลงย่านหมากัดหมูบ่อยๆนะครับ ไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็ร้องบ่อยๆ ร้องบ่อยๆ มันก็จะเกิดการเคยชินนั่นเองนะ น้องดลอาจจะตื่นเต้น อาจจะประหม่าอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกสายอาชีพที่เป็นศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องดังๆ เขาก็ยังพลาดกันได้ การลืมเนื้อนะครับ หรือการร้องนำเพลงไปก่อนนะ ส่วนด้านน้องดลธนาดลเนี่ยเขาจะเป็นประมาณว่า หมากัดหมูขึ้นก่อนดนตรีครับอ่ะประมาณนั้นความเข้าใจของแอดนะ <laughs> ก็ไม่ว่ากัน อ่ะโอเค วันนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องของความสามารถละกัน น้องดลธนาดลเนี่ยเป็นที่จับตามองนะ หลายคนที่เขา มองความสามารถในเรื่องราวของอาชีพหมอลำ อย่างพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายบันเทิงหมอลำเนี่ยเขาก็จะมองศิลปินแต่ละบุคคลที่มีสไตล์กันหลากหลายออกไปนะครับ อย่างตัวอย่างเพลงของดนที่ออกมาเนี่ยทุกคนเขาจะมองถึงภาพลักษณ์ขององค์กรว่าทีมงานทุกคนเนี่ยทำงานออกมาดี แล้วก็ส่งผลให้ตัวน้องเองเนี่ยมีงานมีชื่อเสียง แล้วก็สามารถเอาเพลงของตัวเองไปร้องตามงานต่างๆได้ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดต่อยอดที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับเสียงวิหค เขาชื่นชมไปยัง เจ้าของเลยนะ ชื่นชมไปยังบอส ชื่นชมไปยังคนแต่งเพลง ชื่นชมไปยังโปรดักชันต่างๆ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือชื่นชมในความสามารถของนักร้อง ซึ่งน้องดนเนี่ยได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าภูมิใจแล้ว หลายคนยังไม่มาถึงจุดของดลธนาดลเลยนะ เราก็ต้องภูมิใจนะครับอ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆละกัน ที่จะนำมาฝาก แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ไปติดตามนะน้องดลธนาดลในวันจันทร์ได้นะที่ ช่อง 30 ใช่ไหมครับ ช่อง 30 เนาะก็ไปติดตามได้นะครับ ยังไงตกมันบันเทิงเนี่ยเอามาออกแน่นอน งานนี้เขาไม่พลาดหรอกนะ รายการนี้เขาก็จะหยิบประเด็นของเรื่องราวนักร้องลูกทุ่งที่เป็นกระแสดังๆ แล้วก็วงดังๆเนี่ยเอามาออก เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้รับชมกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ เป็นการโปรโมทอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ติดตาม ได้เห็นถึงพัฒนาการ ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของเหล่าศิลปิน ต่อให้ไม่มีรายการดังนะครับ องค์กรเสียงวิหคเขาก็จะอัปเดตตลอดอยู่แล้วนะ เพราะว่าศิลปินทุกคนนะครับเขาจะมีโซเชียลส่วนตัว แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปติดตามแสดงความรักให้ซึ่งกันและกันได้นะครับ วันนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้องดลธนาดลครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ